มื้อนี้มานำพานป่าเนาะ
รอบเย็ดได้หรอ
พานป่าน้ำสงครามพี่น้อง ป่านาง น้ำสงครามรอบยามรอบคือกันใส่รอบนำกันครับ มามาลุ้นดูบาทหลังนี้
โอ้โหที่หูลูกน้อยเลย
พานยุมื้อนี้ โอ้หลังนี้ครับเพิ่นว่าโอ้หมานได้หลังนี้เพิ่นว่า อู้ทูทูผู้ดอกโอ้ โอ้สามตัวพี่น้อง ว้าโธ่ปลานางใหญ่ สามตัว โอ้
เด็ดบ่ดิ
เด็ดเด็ด ปอโธ่ตัวนั้นได้อยู่สี่ขีดพี่น้องพุ่นอ่ะ
โอ้สามหมก
อืม อือหือผ่านป่านี่พี่น้องเอ้ย ป่าน้ำสงคราม
ลังมึงมาถ่ายปีเมื่อกี้นี่เลย
หลาย หลายขนาด โอ้อันที่ว่าได้หลายๆเห็นบ่
เออ
โอ้ หลังหมานเนาะหลังนี้เนาะหลังเด็ดขนาดเลย เอาทำความสะอาดเล็กน้อย
มันปอกแป๊ก
ค้ำลงไป ทำความสะอาดคือกันให้มันใสให้ด่างมันใสเนาะปลามันจึงเข้า พูดอะพี่น้องเบิ่งดูน้ำเหือ น้ำเหือพูดอะปลาโธ่มีแต่ปลานางใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลานางใหญ่พูดอะ
มือวานดีนะมันคือผมมา
โอ้ยเมื่อวานนี้บ่จักเนาะมันมัน มาอีกลุ้นหนึ่งโอ้ดอกกระโดนพี่น้อง ดอกกระโดนกินได้ได้ดอกกระโดนอันนี้ก็ได้ เนาะพูดอะ
เอาช่วงนั้นเลยบ่
บ่แล้วเบิ่งดูของพูดอะ ดอกกระโดนงามขนาดกินได้อันนี้ก็ได้ มานำพานยุมื้อนี้ พานยุเป็น หาหาปลาหมานได้พานยุพี่น้อง เอาเบิ่งดู เอาลุ้นนำกันอีกหลังหนึ่งดูพี่น้อง
ต่ำห้าสูงบ่
โอ้โหพุ่นน่ะเจ้าของเพิ่นว่าบ่ต่ำห้าโตได้เพิ่นว่าหั่นเอาลุ้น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  ลุ้นนำกัน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้คือ
โอ้ ย่านบ่มีเลย
มีแต่ขี้เฟื่อแท้แล้ว สู้โอ้โหได้ตัวหนึ่ง
โอ้
<laughs> เออ
โอ้
ได้ปลานางตัวหนึ่งพี่น้อง ก็ยังดีที่ยังมันยังบ่พลาดเนาะ
เลี้ยงบ้าน นี่จะบักใหญ่ๆเลย
ของแท้เพิ่นว่า หลังนี้ของแท้เพิ่นว่า เอาเบิ่งดูได้จักโตมื้อนี้
จากนี้มื้อนี้คือบ่เข้าเฮา
พานยุเอ้ย มื้อนี้บ่คือมื้อวานเด้
ยังมีจักตู
<laughs> ยามรอบโอ้ยจักปิ่นซ้ายปิ่นขวาพี่น้องเอ้ยว่า เอาขึ้นเลยว่ะเอาลุ้นนำกันบาดนี้ ถึงเวลาโอ้ หลังของแท้เพิ่นว่าหั่นหลังนี้ฮะ
ของแท้เลย
ลุ้นลุ้นโอ้โหผู้ใดเห็นแล้ว เนาะลุ้นล้วนปอผู้ใด โอ้
โอ้โห
ได้สองตัวตัวใหญ่ๆเด้พี่น้องเอ้ยตาสะอ่อนปลานางเนาะ ผ่านอยู่เนาะโอ้
ปลาคิว ให้ตังผ้ากล้วยบ่
ดอก ทิ่มลงเหือเลยพี่น้อง ของแท้ของแท้โอ้ คัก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 
ได้เลยละสองลูกปากอยู่ตัวที
ลุ้นอีก หลังหลังนี้เพิ่นว่ามันบ่ค่อยมานปานใด มาลุ้นนำกันดู
บ่ได้เลย
มื้อนี้
มันมีโพกโลกขึ้นมาแล้ว
โอ้โหได้ปลาตัวหนึ่ง <laughs> มาบ้านนี้มาเบิ่งมาเบิ่งปลาพี่น้องมาเบิ่งปลา เพิ่นได้เพิ่นได้ปลาพุ่นน่ะ
บ่มี
อื้อหือ ปลานาง อ่าทุ ปลานางปลายอนก็ได้ ปลาสังกะวาด
ไหนออกเลยเนี่ย เอามาโฮมกันเลยไหม
ว้าพี่ดาพี่น้องพุ่นน่ะ ตัวโตใหญ่ๆแล้วปลานางเพิ่นโอ้สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ บ้านคนโลหิมบ่อึดบ่บ่อึดบ่อยากพี่น้องปลาหั่น
ที่บ้านกิน
หมู่ทางกินจะกินตัวใด กินปลาหยังปลานางปลา กดปลาหยังมีเบิด